สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวเนาะค่ะมื้อนี้แม่น้องวุ้นกสิมา อัปเดตไอ้มื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเอาของฝากเนาะค่ะที่เอามาจากกรุงเทพไอ้ สิเอาไปฝากญาติไอ้ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะ เป็นพี่สาวน้องสาวแล้วก็คุณยายเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีขนมจีนของพี่แก้วที่พี่แก้วฝากมาให้แม่น้องวุ้นก็สิแบ่งไปให้เพิ่นนำเนาะค่ะก็สิมีขนมจีน กับขนมจ้ะ นี่ก็มีขนมจีนกับขนมให้ขนมจีนผู้ละสองถุงเนาะค่ะ กับขนมเอาไปฝากญาติญาติเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เฮียนอยู่ข้างกันนี่ละค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำแม่น้องวุ้นเลยเนาะค่ะเนาะ จ้าไปนำกันเลยจ้านี่ค่ะ เอาไปฝาก ลุงป้านะอาข้างๆบ้านนะคะญาติของแม่น้องวุ้นเองค่ะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า
อ๋อเฮ็ดนี่อยู่แหม
จ้าไปกันเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปบ้าน ลุงป้านาอาที่เป็นญาติของแม่น้องวุ้นสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ ไปกันเลยจ้าเดี๋ยวให้น้องวุ้นถือกล่องให้เนาะค่ะเนาะจ้า นี่ค่ะไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปเอาไปฝากเนาะค่ะ เป็นขนมจีนจากพี่แก้วเนาะค่ะแม่น้องวุ้นก็เอามาแบ่งให้ลุงป้านาอาญาติของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะ ไปกันเลยจ้าเอาไปให้เพื่อนกันเลยจ้า เป็นบ้านใกล้ๆกันนี่ละค่ะบ้านติดกันเนาะค่ะ เอาก็เอาขนมไปฝากเพื่อนจ้ะ บ้านแม่น้องวุ้นสิปลูกตะไคร่น้ำเด้อค่ะ ตะไคร้เต็มบ้านเลย เพื่อนลูกเหรอ <coughs> ว้าวทายมันแบบสายกล่องไปแล้วเนี่ย
ไอ้เจ้ากระเตยเว้าคือกันแหละจ้า
ไปไหนหมด
โอ้ย
บ้า มันนอนดีแท้เอิ้นไปยิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้อันนี้เป็นพี่สาวของแม่น้องวุ้นนะคะ อันนี้เป็นคุณยายทวด ค่ะคุณยายทวดนะคะ
ผู้ใดล่ะ
เอฟ ซี ฝากขนมมาให้ เรียกเอาเลยเอาไหน
ขอบใจนะขอบใจนะคะ
ยายเอาไหน
ทำไมจะกินจัง
ยายต้องเอาอันนี้แน่ๆเลย ยายจะแจงกินไงเป็นขนมจีนอบแห้งจากพี่แก้ว
พี่วุ้น พี่วุ้น
นี่ให้คุณยาย
อันนี้มันเป็นเอฟเฟกต์ไหม มาเบิ่ง มาเบิ่ง
อย่าที่ตกสี
เอา ไป
มาเบิ่ง
สัตว์สัตว์
ซัดเราไป มาดูน้ำเขาละ อันนี้ของแม่น้องสาวแม่น้องวุ้นจ้ะ นู่นมานี่หน่อยสิ สวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะ
พี่วุ้นพี่วุ้น พี่วุ้น
นี่นะคะ
แล้วเบิ่งเอเลี่ยน
เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณพี่แก้วมากเลยนะคะ ที่ส่งขนมกินแล้วแม่น้องวุ้นก็เอามาให้ญาติๆแล้วนะจ๊ะ อันนี้ยายทวดนะคะ
จะได้นุ่งเสียสร้างงามแต่เบอร์ เอามาเบิ่งดูเบอร์
เสียนั่นก็เสีย ยังก่อนนี่ไหม
เสียสร้างงาม
อันนี้ยายทวดนะคะ ยายทวด วันนี้ปีนี้ไม่ได้ซื้อหมากมาให้ เพราะว่าไม่ได้วิ่งทางตลาดกลางดงไปทางชัยภูมิ อันนี้ยายทวด <laughs> อันอันนั้นพี่สาวของแม่แม่น้องวุ้นนะคะ จ้า จ้า มาต่อกันที่ อันนี้เป็นสวนผักของไอ้สวนผักในบ้านของป้านะคะ เป็นป้า แม่น <laughs> แกจะปลูกผักไว้กินค่ะ แม่น้องวุ้นเข้าไปก่อนนะคะ นี่ อันนี้ปลูกปลูกในบ้านเลยนะคะ นี่ เป็นผักสวนครัวนะคะ นี่ปลูกในบ้านเลยนะคะนี่ ผักกวางตุ้งนะคะนี่ สวยไหมคะ ถั่ว <laughs> ถั่วมีต้นเดียวแต่ก็ได้กินนะคะ นี่ถั่วฝักยาว สวนผักสวนครัวในบ้านนะคะ ผักกวางตุ้งสวยมากเลยค่ะ ผักกวางตุ้ง พริกนะคะ มะเขือเทศ นี่ อันนี้เป็นพริกค่ะ พริกแล้วก็มะเขือเทศ นี่ นี่ปลูกในบ้านนะคะนี่ นี่ อันนี้เป็นสะระแหน่ค่ะ นี่สวยมากเลยสะระแหน่ อันนี้เป็นมะนาวค่ะ มะนาวก็ลูกดกนะคะ นี่มันเป็นมะนาว มะนาวจ้า ปลูกแค่นี้ก็ได้กินนะคะ ไม่ได้ซื้อนะคะ ต้นหอม อันนี้ปลูกในบ้านเลยนะคะ เป็นบ้านของป้าบ้านติดกันนี่แหละค่ะ นี่ บ้านติดกันนะคะ นี่ นี่บ้านนี่บ้านคุณป้า นี่จ้า บ้านของคุณป้านะคะ นี่ค่ะ จ้า นี่ก็จะเป็นดอกไม้เป็นบ้านของคุณป้า จ้า อันนี้บ้านแม่น้องวุ้น นี่ต้นผักชูรสสวยมากเลย ใส่ต้มยำใส่แกงอ่อมอร่อยนะคะ ต้นผักชูรส หน้าบ้านแม่น้องวุ้นก็จะเป็นต้นตะไคร้เต็มเลยนะคะ คุณตาจะปลูกตะไคร้ จ้า นี่ มานี่ก็จะขึ้นที่ ขึ้นไปบ้านแม่น้องวุ้นนะคะ นี่ นี่บ้านแม่น้องวุ้น ค่ะ ถึงแล้ว บ้านก็จะยกโลกแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวแม่น้องวุ้นจะไปอัปเดตเสื้อเสื้องานบุญให้ดูเลยนะคะ ไปต่อกันเลยจ้า
อีกอย่างหนึ่งตัวแม่
บัวต่อกันเลยว่าเป็นหยัง
ดีดออกได้น่ะ
จ้า แม่นุ่นกับชิมารีวิวเสียต่อให้เบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะเสื้อคือสั่งมาหาสิบตัวอันนี้ก็เริ่มแจกจ่ายกันไปหมดแล้วเนาะค่ะเนาะแจกจ่ายไปหมดแล้วแต่เหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวที่แม่น้องวุ้นล็อกไว้ให้เพื่อนๆนะคะ เสื้องานบวชของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สีเขียวนะคะ ที่แม่น้องวุ้นได้บอกเพื่อนๆลุงป้านาอาไว้ห้าสิบตัวค่ะ นี่นะคะ เสื้อนะคะหนูหลบออกจากตรงนี้หน่อยแม่จะหันมาวางตรงนี้ นี่ เป็นเสื้องานบวชนะคะ เดี๋ยวแม่น้องวุ้นจะให้น้องวุ้นใส่ให้ดูนี่ค่ะแม่วุ้นเอาเอาของน้องวุ้นมาใส่ให้ลุงป้าน้าอาดูหน่อยเร็ว เป็นเสื้อ เสื้องานบวชน้องชายแม่น้องวุ้นนะคะ แจกไปแจกไปแน่แล้วค่ะ สั่งมาหาสิบตัวก็เลยแจกไปแล้วจะเหลือเหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าตัวก็เลยล่อให้เพื่อนๆที่ประท่านนี่มาหอดนะคะเนาะนี่ค่ะ สวยป่ะค่ะ ก็จะใส่คู่กันกับหมวกเดี๋ยวแม่น้องวุ้นจะให้น้องวุ้นใส่ให้ดูนะคะหันมา ถ้าผมใส่แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ ใส่นั่งลงดีๆลูก ก็จะใส่คู่กันกับหมวกนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นเสื้องานบวชที่แม่น้องวุ้นว่าจะมารีวิวให้ดูรีวิวต่อกับกับวันนี้เลยนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ ใส่เวลาเราแห่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ สวยบ่ค่ะ ก็จะเป็นเสื้อทีมที่จะใส่งานบวชของน้องชายแม่น้องวุ้นนะคะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะแม่น้องวุ้นก็มาเอาของฝากไปให้ญาติพี่น้องเนาะค่ะแล้วก็มารีวิวเสื้อให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด subscribe ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ